สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง เบิร์ดแล้วเนาะ YouTube จัดการเกษตรครับจาตุรงค์ การเกษตรครับ
ฝรั่งฝรั่งมันจะดำ
ขณะนี้นะครับกำลังดูรับชมการเก็บกู้มันนะครับ
ทำงานในร่มนี่ ก้มแล้วก็แทงครับก้มแล้วก็แทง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 
นี่แหละเขาเห็นงานในโฮม
ครับ
เรียนมาสูงนี่แหละ
ก้มแล้วก็แทงพร้อมแทงพร้อมแอวหน่อยแอวเนี่ยแอว
ได้ออกง่ายว่าตาแดง โอ้ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขา อันเดียวนะภาพก็ออกมาอยู่นั่นเด้ ไอ้นะภาพอ่ะ บ่บ่ทันได้ขาดคำนะเฒ่าแก่ใหญ่ก็มาเอง <laughs> เออ นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับที่ใส่ยางไว้อย่างนี้ก็เพื่อ ดันรถโดยเฉพาะนะครับ มันมันมันพันยังก่อน
เอ้มังกรขาวครับ
อ๋อมังกรขาวควบขวบปีอยู่ได้พร้อมกันอยู่ได้เนาะอยู่กับให้ผม
พูดถึงกับพี่เนาะ
นะครับหัวมันก็จะป้อมๆน่ารักนะครับ มังกรขาวนะครับอายุ
เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดเดือนแปดเดือน มันมันรอดพ้นจาก เน่า แต่ว่ามันก็เน่าคือเก่าแหละครับพี่น้อง นะครับให้ดูวิถีชีวิตครับ นี่แหละเพิ่นกู้มัน โอ้ส่วนสิได้เงินว่ามันง่ายๆเด้พี่น้อง คูโบต้า เอาแดงออกอีกแล้ว เอา บ่สตาร์ทบ่ เกียร์มันสิบ่ลอยบ่ เอาเพิ่นดันจังซี่เลยเด้ครับ <laughs> เอาสิเลยบ่ เอาสิเลยบ่ <laughs> บ่สตาร์ทเครื่องโอ้ย
คือยาไม่กินเลยไข่และหาออกนี่ได้
เราเสียวรถมอเตอร์ไซค์อยู่บ่ล่ะ
สอง ไม่กิน
ก็จะเก็บขึ้นอย่างนี้มันเป็นดินทรายนะครับ ก็ ปุ๋ยไม่ได้ใส่เยอะหรอกครับก็ มันไม่ได้จะลำบากเหมือนอ้อย มันเป็นดินทรายเห็นป่ะพี่น้องส่วนใหญ่หัวมัน พันธุ์ที่เห็นนี้ก็คือมังกรขาวนะครับ อายุเจ็ดหกเจ็ดเดือนเอง ที่ มันจะไม่เหมือนห้วยบงที่ผมแต่ว่าไอ้ ที่นี่เขาก็เล่นห้วยบงนะนะเพ่งเรามาปลูกมันห้วยบงอยู่ด้วยเนาะ
มองหันก็เอาอยู่นี่ละไปอยู่
เออ ห้วยบงเนี่ยมันจะต้องให้อายุเขาครบปีขึ้นไป มันจังสีหัวใหญ่ ก็พอมีรายได้หมุนครับจุนเจือ ได้อยู่เด้ได้หลายหมื่นอยู่เด้
ผมกำลังถึงว่าสามหมื่นมา
ฝรั่งใส่เดี๋ยวนี้คือฝรั่งใส่เดี๋ยวแดง
นี่ด่าพลังตัว
เด้ฝรั่งนั่งเตรียมลมเด้
โอ้ ไปกันได้บอกฝรั่งว่าสีดาเนี่ย <laughs> เขาเราว่าฝรั่งมาซื้อที่ไว้มันมันสีดาเลยครับ
มันมันประเทศนอก
ผมในไร่ของน้องสีไม่ได้ไปถ่ายนะครับคือเขาเรียกฉายาน้องสีนี่คือฝรั่งอ่ะสีสีดาสีดาภาษาอีสานฝรั่ง นะครับ
ไอ้ดังอะไรนะสีพลัง
เอาเกินนะน้องสีนะ
แปลอะไรหลายความหมายอะไรกันพลังบุกสิดา
เออ เขาก็เลย อันนี้ไม่ต้องตัดสตาร์ทเครื่องแล้วครับเอาเอารถไถไปดันอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ยัง เออเดี๋ยวสองทางแหละจ้ะ
นี่คือประโยชน์ของยางยางที่ไม่ใช้นะครับโอ้ยของผมไป ในไร่ของเราเนี่ยของลุงคูณนี่ไป เฮ็ดเอียงเอาเหล็กเอาออกมาเชื่อมเพราะถึงรถไถกับแปรคือเขา ดันไทย โอ้เอายางยังสิเฮ็ดดีกว่า
มันจะให้ก่อนเด็ก
เออเออแนวคิดนี่แนวคิดนี่ก็น่าดูนะครับดูคลิปเราก็ได้ประโยชน์นี่ ยางที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาเอามาเอามาใส่อย่างเงี้ยดัน เป็นเป็นเป็นกัน กันกระแทกให้กับ รถอีแท็กรถไถนะครับ รถดำก็ได้ปะแต่รถดำรถแมคโครมันจะมี รถแมคโครดันไทยมันจะมีเหล็กของมันอยู่ดอก นี่ มันใส่ยางเด้อมาดันเอา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เมื่อวานนี่เพิ่นไถนี่อันนี้ผ่านนะครับ ผ่านคุดมันได้พี่น้องได้ ตามสเต็ปตามราคามันแพงกว่าเนาะผ่านคุดมันรุ่นนี่
เจ็ดแปดพันครับ
เจ็ดแปดพันโอ้
สงสดหอดหมื่นเจ็ด
เออ แต่ของเฮามันเบี้ยวหมดแล้วคนยืมไปใส่เนี่ยมันเบี้ยว
เดี๋ยว
มันกระไถเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยพอมายัง ฮะ
เดี๋ยวว่าเป็นยังดอกของสร้าง สร้างเฮ็ดข้าวเดียว
ว่ามันแม่นเพิ่นกับเพิ่น
นั่นนะครับคันนั้นก็มาครับ ผู้หญิงนะครับครับเนี่ยนะ เห็นว่านะภาพ เราเอารถมอเตอร์ไซค์อยู่ป่ะดูเจ็บขา โอ้ก็ว่าเฮ็ด YouTube เลยนะ เอ้ย เอา ในสีเนี่ยออกหลายแล้วเด้ดังในสี
ดังแล้ว
ไปเอกยูทูบ
จะไหนอยู่มากูมันมากู
ผู้เอก
ติดค่าตัวไว้กันนะทั้งสีเอ้ย ติดไว้หลายๆนะมันบ่ทันนั่นน่ะ เป็นพระเอก
ค่าตัวไม่ค่อยมีหรอกครับแต่รถผมหนูมีค่าเบรก
<laughs> เดี๋ยวต้องแก้ของกับเราเว้ย <laughs> นะครับ ค่าบรรทุกเนี่ยตันหนึ่งก็แล้วแต่ที่นะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับเป็นอาชีพรับจ้างอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็คือ เครือญาติกันนั่นแหละก็ช่วยกันมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ตันหนึ่งสมมุติตันตันหนึ่งสามพันก็หักค่าจ้างไปตันละสามร้อยห้าสิบ ตันครึ่งก็ คิดไปตามสัดส่วนนะครับ นี่เป็นอาชีพที่ นะครับอ่าก็พอได้รายได้จุนเจือ เนี่ยนะครับ ได้ตันสีของสีหมู่บ้านเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย
ครับน้ำหนักเป็นตันเป็นเงินเดียวจะว่ามันจะบางสิบตันนี่ละ
ว้าว
รวมกันเนี้ยสองตันนี่ครับเราหักมันเย็นเงินเดียว
อืม
มันไหลไม่เป็นอย่างนี้
สิบตันสมมุติสิบตันมันเป็นยังไงสามหมื่น
บ่ถึงครับมัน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 สองสอง
สองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าหักเอารถก็บ่ได้ค่าหักของเนาะ
ค่าจ้าง
อ่าค่าจ้างคนขุด
เรื่องการอีก
เออ
จักเดี๋ยว
เนี่ยนะครับก็ก็เป็นรายได้ที่พอพอได้อยู่ นะครับก็คลิปนี้ก็จะจบไปแค่นี้นะครับ
จะให้เป็นกระดูกกลางของอันเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่เขาเพียงเขาลองก็พอ โอเค